สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาชมกับสวนทุเรียนของเราเลยค่ะ นี่คือ หมอนทองนะจ๊ะทุกคน จะรู้ได้ยังไงเนี่ยจ้าเรามีป้ายติดนะคะ นี่ ภูสวยๆเลยจ้าทุกคนจ้า ทุเรียนหมอนทองน้ำแร่นะคะ ดูจากใต้ภูเขา จ้า ของเราติดทุกต้นนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ติดจ้า อันนี้ของเราปลูกบนเขานะคะ นี่เราจะพาไปดูลูกที่สวยที่สุด ติดทุกลูกจ้าทุกคนนี่ ส่วนของเราอยู่บนเขานะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองน้ำแร่จ้า ไปดูต้นนี้กัน นี่ สวยไหมคะ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 อันนี้5ภู สวยไหมคะ โน่นข้างบนอีกค่ะทุกคน เยอะมากเลย เนี่ยค่ะ ที่บอกว่ามันอยู่บนภูเขา แล้วทางมันก็ชันแบบนี้นะคะทุกคนให้ดู เนี่ย ทางมันชันลงไปแบบเนี้ย เห็นไหม ยุงเยอะมากเลยนะ นี่ ทางมันชันแบบเนี้ยทุกคนเนี่ย ทางมันชันแบบเนี้ยเห็นไหม เราลองคิดดูนะ มันขึ้นยากต้องใส่บูทขึ้นมานะคะ ข้างล่างก็มีอีกนะ แต่ว่าไม่พาลงไปนะ ให้ดูข้างบนก่อน นี่จ้าต้นกระท้อน มีมังคุดด้วยเห็นไหม ถ้าคลิปนี้ของพี่ลามอคค่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามที่ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โช แชนแนล แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะทุกคน ทุกคนก่อนจบคลิป เราจะไปตัดหมอนทองให้ชมกันสดๆเลยค่ะ ไป ตามเจ้าของสวนไปค่ะ ทุกคนดูจ้ะใหม่ๆสดๆจากต้น นี่คือการตัดทุเรียนนะคะ ทุกคนจ๋า
ไปทางนี้ เออพูดโอ้ ว่ามันเดี๋ยวมันเป็นสุดท้ายแล้ว
ลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะ
เริ่มแก่แล้วครับแต่เนื้อมันยัง
ขอบคุณขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า
รออีกหน่อย